ทองคำไทยยังคงเดินหน้าทุบสถิติทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องเป็น all time high แบบไม่หยุดไม่หย่อนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแล้ววันนี้ตอนเปิดตลาดเนี่ยทองคำไทยบวกขึ้นมาได้100นะครับทำให้จุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ของราคาขายทองคำแท่งไทยก็เลยขึ้นมาอยู่ที่ 45,750 จำตัวเลขนี้เอาไว้ก่อนเพราะยังคงต้องลุ้นต่อไปว่าจะกลายเป็น all time high ตลอดกาลไหมหรือเดี๋ยวก็จะมี all time high ใหม่ขึ้นมาอีกเนื่องจากวันนี้สุดท้ายปิดตลาดเนี่ยราคาทองคำของไทยไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็แสดงว่าลดช่วงบวกลงมาแล้วสุดท้ายปิดตลาดไปสำหรับราคาที่โค้ดโดยสมาคมค้าทองคำทองคำแท่งขายออกบาทละ 45,650 รูปพรรณขายออกบาทละ 46,150 บาทครับพระเอกนั่นก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนเดียวเลยครับเรื่องอื่นกลายเป็นรองไปหมดไม่ว่าจะเป็นการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐจะดีทรงตัวหรือว่าแย่แนวโน้มการประชุมของเฟดจะคงดอกเบี้ยหรือว่าลดดอกเบี้ยกลายเป็นประเด็นรองหมดนักลงทุนเทน้ำหนักให้กับนโยบายของทรัมป์เลยครับว่าตกลงจะเดินหน้าไหมในการทำสงครามการค้ากับจีนรวมถึงประเทศอื่นๆซึ่งความหมายคืออะไรหากโดนัลด์ทรัมป์ยังมีการประกาศอย่างต่อเนื่องว่าเดี๋ยวจะมีการปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้าประเทศนั้นประเทศนี้เดี๋ยวจะขึ้นภาษีสินค้ากับจีนเพิ่มเติมขึ้นไปอีกแล้วจากนั้นประเทศนั้นประเทศนี้หรือแม้กระทั่งจีนมีการตอบโต้ทรัมป์กลับมาด้วยการขึ้นภาษีเหมือนกันเหมือนเป็นการแลกหมัดกันเนี่ยคุณหมอบอกว่าก็จะยิ่งผลักดันราคาทองคำตลาดโลกให้ปรับเพิ่มขึ้นไปได้ต่ออีกครับแต่ในทางตรงกันข้ามฮะหากเมื่อไหร่ก็ตามแต่ทรัมป์ไม่ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าคือกลับลำนโยบายสงครามการค้า ทันทีทันใดเลยเนี่ยทองมีโอกาสจะร่วงแรงได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนท่านต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิดเลยนะครับว่าวันวันหนึ่งทรัมป์เขาทำอะไรบ้างเขาจะมีการแถลงข่าวเมื่อไหร่ไปที่ไหนยังไงคือเรียกได้ว่าตอนนี้หลายๆสินทรัพย์ของโลกเนี่ยฝากเอาไว้กับผู้ชายคนนี้เลยครับประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ฮะว่าเขาจะพาสินทรัพย์เหล่านั้นไปต่อหรือเขาจะทุบสินทรัพย์เหล่านั้นลงมาด้วยการออกนโยบายของเขานะครับ